คุณรู้ไหม สวรรค์ไม่ได้มีแค่ที่เดียว สวรรค์ในพุทธศาสนามีถึง 6 ชั้น และแต่ละชั้นได้มาจากบุญที่ต่างกันไป สวรรค์เป็นภพภูมิแห่งความสุขสำเร็จด้วยกรรมดีมีศีลมีธรรมและการให้ทาน ชั้นที่ 1 สวรรค์ชั้นจาตุมหาราช คนใจดีขยันทำทาน ผู้ที่รักษาศีลห้าทำบุญพื้นฐานไม่เบียดเบียนใคร ผลบุญส่งให้ได้เกิดในโลกสวรรค์ชั้นแรกอยู่ร่วมกับเทวดาผู้รักษาโลกเช่นท้าวเวสสุวรรณ ชั้นที่ 2 สวรรค์ชั้นดาวดึงส์คนที่เคารพพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น ทำทานเป็นประจำ ผลบุญส่งให้อยู่ชั้นสวรรค์ที่มีพระอินทร์ปกครองเต็มไปด้วยวิมานงาม ชั้นที่ 3 สวรรค์ชั้นยามาผู้ฝึกใจให้สงบ ผู้ที่ฝึกสมาธิมีจิตใจสงบรู้จักปล่อยวาง ผลบุญส่งให้อยู่กับเทวดาที่มีจิตสงบไม่วุ่นวาย ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ยึดติดสิ่งลวงตา ชั้นที่ 4 สวรรค์ชั้นดุสิตนักสร้างบุญผู้ใฝ่ธรรม ผู้ที่ปรารถนาจะเข้าถึงธรรมะอย่างลึกซึ้ง ผลบุญส่งให้อยู่ในภพภูมิของพระโพธิสัตว์ ผู้รอวันเป็นพระพุทธเจ้า ชั้นที่ 5 สวรรค์ชั้นนิมมารดีผู้สร้างความสุขให้ผู้อื่น ผู้มีบุญบารมีสามารถเนรมิตสิ่งต่างๆ ได้ด้วยจิต บารมีนี้เกิดจากความตั้งใจดีตลอดชีวิตช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความเต็มใจมีใจเอื้อเฟื้อ ชั้นที่ 6 สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวัตดีผู้ไม่ยึดติด ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้บุญโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นชั้นที่มีความสุขสูงสุดก่อนพ้นวัฏสงสาร สวรรค์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือผลของใจที่ดีและการกระทำที่บริสุทธิ์ คุณกำลังสร้างเส้นทางขึ้นสวรรค์หรือเปล่า บุญวันนี้คือวิมานวันหน้า ถ้าคุณอยากรู้เรื่องสวรรค์เพิ่มเติมแบบเข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและแสดงความคิดเห็น เพื่อให้เราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ